ครับวันนั้นน่ะมามาทำอะไรครับวันนี้
มาเก็บเห็ดเผาะครับ
กับใครครับทีมงานคุณภาพ
ไว้มากนี่ยายหวียายตี้
หันหน้ามาแน่โอ้ยพี่แจ็คพามานะวันนี้มาหา มาหายายวงกับตาเตี้ย
ปลูกหุ้มบกปลูกมา
มันหมานะวันนี้นะ
อีกล่ะ
เตี้ยก็มา มาแดดย่ามบ่ายก็ฮ้อนแบบนี้ละ
เอามันสิบ่ห่มอยู่บ่ทั้งผู้
ก็ได้ส่วนโฮมอยู่แล้ว
บ่เห็นหอดแดด
ตัวใหญ่เตี้ยเรา
ขอยอดไปนั่น
เอาเอามันยุ่งซั่นบ่
มี มาหาแม่บองหนูแม่บองอยู่โน่นแล้วก็มาหาอีหมวยอีกอง โลตัสแมคโครเรา โอ้ย โลตัสแมคโคร คิดถึงบ้านเชือกไหมโลก
มีเห็นเราแล้วเพิ่นมีได้เบอร์เราเด้ ไปเอง
แม่จะพาไป